สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เราว่างนะครับ ก็เลยมีโอกาสนะครับ ได้เดินทางไปยังคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ อยู่ที่ริมทะเลนะครับ คาเฟ่นี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอสิชลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ
600 เมตร
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ปิด GPS มาที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขับรถตามรถคันหน้านี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าคาดว่าเขาก็น่าจะไปที่เดียวกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปิด GPS ได้เลยนะครับ และขับตามไปเรื่อยๆนะฮะ ดูว่าเขาน่าจะมาครั้งแรกเหมือนเรานี่แหละครับ
Yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Yeah. We should breathe slow. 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 We should breathe slow.
โอ้โห จอดข้างหลังเนี่ย โอ้โห สวยอะ สวยมาก
ตรงนี้ช่างก่อนลองช่างเลย
โอ้โห อยู่นะ สีมันสวยเหมือนเดิมนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ก็เป็นคาเฟ่นะครับ อยู่ติดริมทะเลเลยนะครับอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ชื่อว่า Issara Cafe นะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในดีกว่านะครับ ข้างหน้าเนี่ยทะเลสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นคาเฟ่นะครับ Issara Cafe นะฮะ ก็สามารถมาได้ตาม GPS เลยนะครับ เป็น Unseen Cafe อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะฮะ ก็ดูรีวิวจาก TikTok นะครับ แล้วก็เลยมีโอกาสนะครับ วันนี้ว่าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ริมทะเลนะ เหมือนเรามาพักที่ภูเก็ตเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นไปคาเฟ่แล้วนะฮะ ชั้นล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีอาหารไทยอาหารฝรั่งนะครับ กินได้หมดเลย แล้วก็ส่วนชั้นบนนะครับ ก็เป็นคาเฟ่ ชั้นบนนะครับก็เป็น outdoor นะฮะ จิบกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศทะเลนะครับ สวยงามมากนะฮะ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นสถานที่ unseen นะครับ ที่ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะฮะ ทั้งวิวทั้งบรรยากาศนะครับ ผมให้ 10 เลยนะครับ ตรงนี้ครับก็เป็นโซนขึ้นสามารถขึ้นไปแล้วก็ไปดูบรรยากาศข้างนอกได้เหมือนกันนะฮะจะมีสะพานอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มานั่งร้านอาหารนะครับ ก็มีเมนูให้เลือกนะฮะก็มีเครื่องดื่มด้วยนะครับ สามารถสั่งน้ำจากคาเฟ่ชั้นบนได้นะครับ ครับเมื่อกี้เราก็สั่งเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีเมนูข้าวใบบัว ข้าวใบบัวแล้วก็ปลากระพง แล้วก็อีกอันหนึงอะไรนะห่อหมกก็ราคาก็ตามเนื้อผ้านะครับ อาหารทะเลนะเดี๋ยวค่อยให้ดูหน้าตานะครับเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างนะครับ ชื่อร้านนะครับก็คือ Issara Cape คาเฟ่นะครับ ไม่ใช่อิสระคาเฟ่นะฮะก็อ่านผิดนะครับก็ชื่อจริงๆก็คือ Issara Cape คาเฟ่ครับ ก็ติดทะเลเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ กินอาหารแล้วก็ริมทะเลนะนี่นะครับโต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็บรรยากาศในร้านก็เป็น indoor นะครับ เป็นห้องแอร์นะฮะก็กินแล้วก็ดูทะเล ชิวๆนะครับ ยามเกือบเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ เมนูนมสดคาราเมลมาแล้วนะ แก้วนี้อยู่ที่ 90 บาทนะครับ อันนี้เราก็รอข้าวอย่างใจเย็นนะครับ เพราะว่าจะได้ตอนไหนนะ เพราะว่ายังไม่กินข้าวเช้า แล้วก็ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ลงท้องทีนะครับ มาข้าวเย็นทีเดียวเลยนะครับ เมนูแรกมาแล้วนะครับห่อหมกทะเลนะ ตอนนี้เมนูที่2ก็มาแล้วนะครับ ปลากระพงเปรี้ยวหวานนะ ตัวใหญ่มากเลยนะครับโอ้โห มากัน2คนคาดว่า กินหมดไหมครับ และตอนนี้นะครับ3เมนูที่เราสั่งไปก็มาครบแล้วหิวมากเลยนะครับ อันนี้เป็น signature ของร้านนะครับเป็นข้าวอบใบบัวนะครับ ข้างในก็จะมีกุ้งมีกุนเชียงนะครับ แล้วก็มี เมล็ดถั่วนะครับ ตกแต่งนะครับด้วยใบบัวนะครับ เมนูถัดมาก็เป็น ห่อหมกทะเลนะครับ โอ้น่ากินมากเลยนะครับแล้วก็เมนูสุดท้ายก็เป็นปลากระพงเปรี้ยวหวานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองชิมเมนูดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เริ่มบรรเลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ลองชิมดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองชิมปลากระพงดูนะครับ อร่อยมากเลย เอาละครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ขึ้นมาชั้น2นะครับ มาสั่ง น้ำนะครับ แล้วก็เค้กนะครับเป็นของหวานนะครับตบท้าย ดูบรรยากาศข้างหน้าคือแบบฟินมากเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ กินกาแฟชมวิวข้างหน้านะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกๆคนนะครับไป ดูบรรยากาศริมทะเลกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเช็คเอาท์ออกจากคาเฟ่นะฮะ ครับ วิวสวยมากเลยนะครับข้างหน้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5โมง15นาทีนะครับ
อยู่ไหนอ่ะ
วิวโคตรดีเลยนะครับ Issara Cape Luxury Hotel นะครับ อันนี้ก็ เป็นโรงแรมนะครับกำลังจะสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะฮะ ดูวิวตรงนี้นี่ สวยมากนะครับ ดวงอาทิตย์ ยามเย็นๆนะครับ บรรยากาศชิลๆเลยนะฮะ โอ้โห อยากให้ทุกคนนะครับมาสัมผัสบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ unseen นะครับที่เข้ามา ค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ แต่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเดินทางมาเนี่ยคือหายเหนื่อยเลยนะฮะ เอาละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พาทุกคนนะครับมา ชมนะครับบรรยากาศริมทะเลนะครับ ก็คือคาเฟ่นะครับ Issara Cape คาเฟ่นะครับแล้วก็ and Restaurant นะครับมีทั้ง อาหารนะครับ มีทั้งคาเฟ่นะครับ มีทั้งที่พักด้วยที่กำลังจะสร้างอยู่นะครับ แล้วก็ มีบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับให้ทุกคนได้สัมผัสกันครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับว่าจะพาทุกคนไปชมไปรีวิวสถานที่ไหนนะครับ หรือว่า พาไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย อ๋อ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว